ปิดเทอมหน้าที่ถามเดี๋ยวว่าบวชอีบ่ว่าไปบวชโครงการอยู่ธรรมกายหมู่หลายเด้เมื่องวดที่แล้วก็บวชเกือบร้อยเด้ แต่ว่าจากทางฟังห้วย ห้วยเม็กบ่ มาร่วมกันทั้งเบิดอยู่ร้อยเจ็ดสิบกว่าลูก นี่ อยู่นี่บวชแปดสิบเกือบเก้าสิบลูก
โอ้เพิ่นเอามาร่วมจุดเดียวเลยบ่พระอาจารย์
เพิ่นแม่นแม่นเพิ่นเพิ่น โกนหัวอยู่พุ่นเอ่ออยู่อยู่ทางพุ่นแล้วแล้วก็กลับเอ้ยบวชแล้วแต่ว่ามามาทำพิธี ต่อเอียงนี้นี่ล่ะอยู่สวนลำดวน
ครับ
อืม อันนี้หมู่หลายมันก็มันก็น่าน่าน่าบวชเล็กน้อย
ครับ
บวชอยู่นี่ได้ยินมาซีเนาะ นั่นมาโอ้ย เปิดน้ำเล่นกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ ยางกันไป เอาก็จะไปลอยน้ำไปออกไปก็ไปลอยอยู่ เอาไปไปไปไกลตรงนั้น อ่าขาก็
ครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่วัดป่า เดียนนาบุญ ตำบลลำพานอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พี่น้อง พาลูกหลานจะมาบวชแก้บาแก้บน จะ บวชกะเลาะช่วงบ่ายๆแล้วครับพี่น้อง ผม อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลานน้อยอยากบวช ก่อนจะเปิดเทอมก็เลยจะบวชเจ็ดวันเก้าวันพี่น้อง ครับพี่น้อง บวชเสร็จสับมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเอานำมาฝากกับพระอาจารย์อยู่ที่วัดสุวรรณวารีบ้านวังยุ่งครับพี่น้อง ก็ไปบวชนำเจ้าคณะตำบล
ต้องไปนั่นก่อนตอนหน้าสิส่งให้ยายหน่อยก็ได้ ถ้าบ่เห็นนะ
บรรยากาศในวัดว่าอารามตอนนี้ก็โอ้ ร้อนละอุพี่น้องเลย ก็ ห้าโมงกว่าๆเลยพี่น้องห้าโมงสิบหกสิบเจ็ดนาทีเลยพี่น้องเลย อากาศก็ยังอบอ้าวอยู่ ครับผม อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันพี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ยกำลังจะพาเณรน้อยขึ้นไปทำความสะอาด แท่นพระใหญ่ครับพี่น้อง มาบุญนำกันเด้อ แม่บ้านกลับมา ไม่ออก <laughs> ไปกวดลูกกวดกวดตุ้มๆไป
กราบพระ
เออจะกราบก็กราบว่างไว้ก็กราบพระสักวันตัว
คนแต่แม่ก็
กราบสักวัน อืม พาเณรน้อยขึ้นมาทำความสะอาดแท่นพระใหญ่ครับพี่น้อง มีแต่ใบไม้ใบตอกกินแห้งละพี่น้องเอ้ย ครับผม ตุ้มตุ้มไว้ลูกตุ้มตุ้มไว้ เดี๋ยวพ่อจะเอาอัน อันมา พ่อโยมจะเอาอัน กระมังมาใส่ ยามเฮายังบ่ทันได้อันนั้นก็ทำความสะอาด เฮ็ดไว้ละลูกเอ้ย เถือกุศลผลบุญเพราะให้เฮาได้พึ่งพาทางใจ ค่อยๆค่อยๆนะ มันจังบ่ปลิวไปไกลค่อยๆ เพราะว่ามันเป็นใบเบามันแห้ง ลงมา กระมังค่อยๆลูบมา โอ้มื้อนี้ลม มื้อนี้มีลมเย็นๆสบายนะ ฝนก็บ่มีมาจ้าเถื่อ ค่อยแล้วค่อยอีกพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าอากาศก็ดี มีแต่ความ แดดร้อน นี่ตุ้มมาหา แล้วก็ไปกลับขึ้นไปหาทุนตัวนั้น รูปเลยแล้วมันขอข้างใน ในซอกนี่หลายได้ลงร่อง รูปไปรูปหลายเที่ยงกะมันก็ออกดอก ครับพุ่นละพี่น้องเอ้ย ตรงนั้นก็จะเป็นผนังกั้นน้ำ จะเป็นแม่น้ำเปล่าครับพี่น้อง ครับผม น้ำเปล่า น้ำเปล่าก็เปิดมาหลายอยู่หรอกพี่น้อง สงสัยจะเป็นน้ำอยู่เขื่อนก็สิมีปริมาณมาก หลายล้านลูกบาศก์เมตรอยู่พี่น้อง มันก็เลยปล่อยลงมาตลอดเลยเด้ปกติเดือนสี่เดือนห้านี่ แม่น้ำเปล่าสายนี้จะ จะจะเดินความได้พี่น้อง แต่ตอนนี้ว้ายก็เดินความบ่ได้พี่น้องเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แค่สักนี้แล้วพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องสวัสดีนะครับผม